ษณะ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพา
โดดเด่น
มาบ้านคุณลุงสมจีนนะครับกุคำนะครับบ้านเลขที่ 28 นะครับหมู่ 12 ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ ไก่แจ้นะครับ ไก่สวยงามนะครับ ที่บ้านลุงสมจีนนะครับ อุคำนะครับ คุณลุงเลี้ยงไก่นะครับ เป็นอาชีพนะครับ ไก่นะครับ คุณลุงบอกว่านะครับ อันนี้คือ ยังไม่หมดนะครับตัวนี้คือตัวอย่างเท่านั้นนะครับ คือบ้านไก่นะครับ บ้านไก่แจ้นะครับ บอกว่ารวมทั้งหมดนะครับ ประมาณ200-300ตัวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อคุณลุงสมจีนนะครับ บ้านนาโดนะครับตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นไก่สวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับ กระแสนะครับ การเลี้ยงไก่แจ้ครับ หรือว่าไก่สวยงามนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับ ถ้าสนใจสอบถามได้นะครับ ที่ บ้านคุณลุงสมจีนนะครับ อุคำ บ้านนาโดหมู่ 12 ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่คือความสวยงามของไก่แจ้นะครับ ผมจะพาดูนะครับ ดูเล้าไก่นะครับ
ใช่ต่อไปใช่ต่อไป
ครับ ดูเล้าไก่นะครับ ลักษณะการเลี้ยงไก่สวยงามนะครับ คุณลุงจะทำ เล้าไก่นะครับ อย่างดีเลยนะครับ ดูนะครับ วิธี เลี้ยงนะครับ เลี้ยงอย่างดีนะครับ ครับ จะมีบ้านนะครับ
ขนาดนี้
บ้านแต่ละหลังนะครับ ไก่แต่ละตัวนะครับ นี่ตัวนี้สวยมากสวยงามมากนะครับ อันนี้ อายุกี่ปีแล้วครับ ถึงขวบหรือยังครับนี่
ปีเดียวปีเดียว
1 ปีนะครับ ขวบเดียวนะครับ
เป็นโคก
ครับ แต่ละตัวนะครับ จะมีความสวยงาม ไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะนะครับ หงอนนะครับ สวยงามมากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือบางส่วนเท่านั้นนะครับ บางส่วนของคุณลุงนะครับ บอกว่าอยู่ในทุ่งนาก็เยอะนะครับ เลี้ยงไว้ที่นาก็เยอะนะครับ
ตัวนั้นไก่ป่าได้ตัวนั้น
ไก่ป่าก็มีนะครับ ไก่ป่าก็มี
ไก่ป่าสองตัวนั้นไก่ป่าสองตัวนั้น
อ๋อมีไก่ป่าด้วยนะครับ ของแท้นะครับ ไก่ป่าของแท้เลยนะครับ ดูลักษณะไก่ป่านะครับ คล้ายๆไก่แจ้นะครับ แต่ดูลักษณะนะครับ จะมีความแตกต่างนะครับ ถ้า คนที่รู้นะครับ ไก่นะครับ จะดูออกนะครับ ว่าเป็นไก่แจ้หรือว่าไก่ป่านะครับ ลักษณะนะครับ ไก่ป่านะครับ จะไม่ค่อยคุ้นคนนะครับ นี่ สังเกตดูนะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ก็มีนะครับ แม่พันธุ์ไก่แจ้หรือว่าไก่สวยงามนะครับ
ตัวนี้ตัวเด่น
บอก ราคานะครับ คุณลุงครับราคา
ตัวเด่น ราคาแตกต่างเดียวได้แตกต่างกัน
ประมาณครับ ถูกสุดเท่าไหร่ครับ กี่ร้อยครับ กี่บาท
500
ถูกสุด500นะครับ
500 ถึง 3,000
500เริ่มต้นที่500ถึง 3,000นะครับแล้วแต่คุณ
แล้วแต่ลักษณะสวยงาม
ลักษณะความสวยงามหรือว่า ลักษณะของไก่นะครับ ความสวยขึ้นอยู่กับความสวยงามนะครับ
ใช่เฉพาะโห
ครับ
งามตัวนี้
ครับ สวยงามมากนะครับ ดูนะครับ แต่ละตัวนะครับ จะมีความสวยงาม
ใหญ่
ความโดดเด่นไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ เริ่มที่500 บาทจนถึง 3,000 นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์ไหนครับ คุณลุง
0941389791
ทวนอีกครั้งครับ
0941389791
โอ้โห สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับ คุณลุงครับ ขอบคุณมากครับ
ใช่อยู่ว่าตัวนี้
ขอบคุณมากนะครับ ให้ชมอีกนะครับ ให้ชมนะครับ ตัวนี้ยิ่งสวยนะครับ
ไซส์เล็กไซส์น้อยตัวนี้น้อยน้อยสุด
อันนี้ บอกว่าจิ๋วนะครับ รุ่นจิ๋วนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
7 ขีด
จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ความสวยงามของไก่นะครับ ไก่แจ้หรือว่าไก่สวยงามนะครับ ประมาณราคาเท่าไหร่ครับ ประมาณตีราคานะครับ ตัวนี้
2,500
2,500 นะครับ ไก่ตัวเล็กๆนะครับ 2,500 นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
น้ำหนัก 7 ขีด
สวยงามจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โหครับ เนี่ย บ้านคุณลุงสมจีนนะครับ อุคามบ้านนาโดนะครับตำบลนาโศกอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณลุง
0941389791
โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ